สำหรับใครที่มี plan นะคะ จะเปลี่ยนตัวตะกรุดให้มันดูสวยแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นทำแบบนี้นะคะ ขึ้นใหม่ของตัวกรุดค่ะ ที่มีตะกรุดที่มีความหนา น้ำหนักค่อนข้างเยอะขึ้นใหม่นะคะ ไซส์จัมโบ้ก็จะแข็งแรงทนทานค่ะสำหรับตะกรุดชิ้นนี้นะคะ มีความหนาของจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 18 มิลค่ะ ความยาวไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่ความหนาที่คุณมีค่ะกับรายการนี้ใช้น้ำหนักทองไปร่วม 6 กรัมเลยค่ะเน้นไปที่ความหนาของอะคริลิกและตัวหูและห่วงค่ะที่ถูกแกะออกมาก็จะสวยงามตามที่ลูกค้าออกแบบเลยนะคะรายการนี้ลูกค้าบอกปล่อยให้อิสระให้ช่างของเราออกแบบเลยค่ะ ได้ลายที่สวยงามมากเมื่อเทียบกับไซส์แหวนนะคะ พอใส่เข้าไปในตัวรูแหวนนั้น โอ้โห ใหญ่จัมโบ้มากๆเลยค่ะไอ้ที่มีตะกรุดที่มีไซส์พิเศษจะทำแบบ 2 หู หรือ 3 หูเพื่อเชื่อมต่อพระอีก 1 องค์ก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะแม้กระทั่งจะทำเป็นดีไซน์แบบฝังเพชรหรือว่าเลเซอร์ก็ทำได้เหมือนกันค่ะเก๋ในสไตล์ที่คุณชอบสามารถออกแบบได้หลายอย่างเลยนะคะ ใจสั่งทำกดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาเราผ่านช่องทางไลน์และ Facebook ที่ห้างทองรักศิริคลองหลวงหน้าตลาดสดอายาลาโลโก้สีเทายืนหนึ่งด้านงานเลี่ยมทองแท้เปอร์เซ็นต์สูงแล้วให้มันจบที่ร้านของเรากันนะคะ